ข่าวสั้นวันนี้ ล่าสุดพลเอกสนิทจัชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ท่านเดินทางไปตรวจเยี่ยมการซ่อมบำรุงปืนใหญ่ ไปถึงไหน ไปที่ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธที่จังหวัดลพบุรีครับ ท่านไปดูปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่ชื่อ เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที เอ็ม จี ครับ ปืนใหญ่นี้เป็นรุ่นร้อยยางที่ใช้สนับสนุนภารกิจของกองทัพภาคที่สองที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ แล้วทำไมต้องซ่อม ก็เพราะว่ามันได้รับความเสียหายจากการใช้งานในพื้นที่จริงครับ ปลัดกระทรวงกลาโหมจึงเข้าไปดูด้วยตัวเอง พร้อมทั้งให้กำลังใจกับกำลังพลที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ปืนใหญ่ของเราพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ท่านเน้นย้ำเลยครับว่าการเสียสละของพวกเขาคือความภาคภูมิใจของชาติครับ นอกจากนี้ท่านยังได้ไปดูงานวิจัยและพัฒนาอาวุธใหม่ๆด้วยครับ บอกได้เลยว่ากองทัพไทยเราไม่ได้หยุดนิ่งครับ เราพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติในทุกสถานการณ์ และคุณล่ะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง การที่ผู้ใหญ่ในกองทัพลงมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองแบบนี้ คุณว่ามันสร้างความมั่นใจให้เราได้มากแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตแบบนี้ เดี๋ยวลืมกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ